จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน Channel อีกตามเคยเนาะจ้ามื้อนี้ช่องน้องช่อน Channel ก็มีแนวทางหุ้นไทยเย็นของวันที่2มิถุนายนก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าแต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน Channel ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้าก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน Channel อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนนอกจากของหุ้นไทยเย็นที่เราให้ไป วันที่1มิถุนายนนอกจากว่าผลออกตัวใดจากที่เราให้ไปเราก็ให้ฟัน7วิ่งรูด8กับ7ผลที่ออกมาบนออก401ล่างออก40จ้ะสำหรับหุ้นไทยเย็นวันที่1มิถุนายนนอกจากเราก็บ่เข้าเนาะจ้ะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างก็บ่ว่ากันเนาะ เฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหุ้นไทยเย็นของวันที่2มิถุนายนเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขเฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้าก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหุ้นไทยเย็นของวันที่2มิถุนายนเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น0กับเด่น1ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน0วิ่งรูดก็ให้1กับ0ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ๊ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้01 02 03 04จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้11 12 13 14จ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อน Channel จะเบิ่งแนวทางหุ้นไทยเย็นของวันที่2มิถุนายนกันไปแล้วเนาะจ้ะเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่เนาะจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ท้ายนี้ช่องน้องซ่อน Channel ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซ่อน Channel ก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า